3 อาหารเสริมนะครับที่สามารถป้องกันโรคหัวใจได้นะครับ อันนี้นะครับไปเจองานศึกษาอันนึงนะครับที่เขาตีพิมพ์ใน Journal of College of Cardiology นะครับซึ่งตีพิมพ์ในปี 2022 นะครับเขาไปรีวิวงานศึกษาทั้งหมด 884 งานวิจัยนะครับซึ่งเป็นแบบ clinical trial โดยที่อาศัยคนเนี่ยประมาณ 800,000 กว่าคนเลยนะครับพบว่านะครับมีจากอาหารเสริมนะครับประมาณ 27 ชนิดนะครับมีเพียง 3 ชนิดนะครับที่ได้ผลอย่างชัดเจนนะครับที่จะช่วยป้องกันโรคหัวใจได้นะตัวแรกเลยนะครับก็คือตัวโอเมก้า3นะหรือตัวที่อยู่ในน้ำมันปลานั่นเองนะครับอยู่ในพวก อะโวคาโดนะครับพวกถั่วพวกปลาทะเลนะครับตัวที่2นะครับก็คือตัวของ folic acid นะครับ folic acid เนี่ยก็จะอยู่ในพวกผักสีเขียวนะครับ พวก spinach kale บรอกโคลีพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับก็คือ ตัวโคเอนไซม์ Q10 ครับว่า Q10 เนี่ยนะครับก็มีงานศึกษาหลายงานวิจัยที่จะช่วยในการป้องกันโรคหัวใจแล้วก็ป้องกันการเสียชีวิตโดยรวมได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันมีการบอกมากขึ้นไปกว่านั้นนะครับก็คือตัววิตามินซีวิตามินดีวิตามินอีเนี่ยไม่ได้มีผลนะครับในการที่จะลดความเสี่ยงนะในการเกิดโรคหัวใจแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่แย่ไปอีกนะครับคือตัวแคโรทีนนะครับซึ่งอาจจะสามารถเพิ่มความเสี่ยงในการเสียชีวิตได้นะครับฉะนั้นเวลาจะทานอาหารเสริมทานวิตามินนะครับก็ปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับแล้วก็ตรวจเลือดนะครับแล้วดูว่าเรามีความเสี่ยงตรงไหนจะใช้วิตามินตัวไหนที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ